วันนี้จะมีการ บรรพชาอุปสมบทสองรูปนะ เมื่อเช้านี้ก็เลยทำการซักซ้อมนาค ขานนาค เพราะว่าก็คงจะเป็นการซักซ้อมครั้งสุดท้าย จากการที่มาอยู่วัดเป็นเวลาเจ็ดวันแล้วนะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนขึ้นมาบนศาลาบ้าง จะต้อง เจริญพรขออภัยทุกท่านด้วยถ้ามีเสียงรบกวนขึ้นมาบนที่ศาลานี้นะ วันนี้ขออนุญาตฝากบทพุทธศาสนสุภาษิต ให้กับทุกๆท่านเรื่อง ธรรมกาโมภวังโหติ แปลความเป็นภาษาไทยได้ว่า ผู้สนใจในธรรม เป็นผู้เจริญ ธรรมะก็คือหลักคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าพระธรรม สวากขาตธรรม กาโมก็แปลว่าความสนใจความใคร่ในธรรม ธรรมกาโม ความสนใจความใคร่ในธรรม กาม คำว่ากามนี่ ถ้าเราเอาไปใช้ในทางกิเลสมันก็เป็น สิ่งที่มาหลอกล่อเราเป็นความใคร่ใน รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆ แต่ธรรมกาโมแปลว่าความ สนใจในธรรม ภวังภวะแปลว่าเจริญโหติ เป็นผู้เจริญ ผู้ที่สนใจในธรรม เป็นผู้เจริญ ความสนใจในธรรมะนี้เนี่ย เราไม่จำเป็น ที่จะต้องรอให้เราเจอกับความทุกข์ หนักหนาสาหัสในชีวิตก่อนเราจึงสนใจ คนบางทีเราก็สนใจธรรมะโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องรอให้ทุกข์ก่อนแล้วค่อยสนใจ บางคนบอกว่าเดี๋ยวรอให้แก่ก่อนแล้วค่อยเข้าวัดทำบุญปฏิบัติธรรม ถ้าไปถามผู้ที่ <coughs> มีอายุมากแล้วเนี่ย เวลาปฏิบัติธรรมเขาก็จะบอกว่า มันแข้งขามันก็ไม่ดีเหมือนกับคนหนุ่มคนสาว ถ้าเกิดว่าจะปฏิบัติเนี่ยก็ให้รีบปฏิบัติตั้งแต่ ตอนที่แข้งขายังดีอยู่ แต่คนบางคนก็มีความเห็นผิดบอกว่า เดี๋ยวรอให้แก่ก่อนค่อยปฏิบัติธรรม อันนี้ก็ต้องพินิจพิจารณาได้ว่าทำไมต้องรอให้ แก่ก่อนค่อยปฏิบัติธรรม แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ ตอนนี้ก็คือยังไม่เห็นทุกข์ แล้วก็เห็นมีความสุขอื่น ที่ดีกว่า แหมปฏิบัติธรรมบางทีมันต้องฝึกต้องฝืนต้องนั่งหลังขดหลังแข็ง ถ้าเกิดว่า ตอนนี้ยังไม่ทุกข์ใจก็ไป ร้องรำทำเพลงสวนเสเฮฮาไปปาร์ตี้ไปกินเหล้าไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ ก่อนจะดีกว่า แต่ว่า คนเราในโลกนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกัน คนแต่ละคนคิดไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะเป็นผู้ที่มีความเจริญเนี่ย เราเราลองมอง ไปในคนที่มีสติปัญญาที่สูง เช่นในสมัยพุทธกาล มี เพื่อนสองคนอุปติสสะกับโกริตะ ก็ เออ คิดว่า ในโลกนี้เนี่ย มันน่าเบื่อ สองคนนี้ในภายหลังก็คือพระโมคคัลลาพระสารีบุตร พระโมคคัลลาแล้วก็พระสารีบุตรอุปติสสะ โกริตะ สองคนนี้เนี่ย เขาเป็นเพื่อนกัน ในวัยหนุ่มเนี่ยก็ ไปเที่ยวเล่นตามประสาคนหนุ่มทั่วไป ไปดูมหรสพ ไปดูสิ่งที่คนทั่วๆไปเข้าไป เริงร่า ร่าเริงบันเทิงใจ ในคัมภีร์ทางพุทธศาสนาบอกว่าไปจอดรถเหมือนกับเป็นราชรถเหมือนเป็นรถเทียมอย่างนี้รถเทียมวัวเทียม เทียมม้าเทียมอะไรต่างๆไปจอดอยู่บนยอดเขาดูการละเล่นนะก็คงจะเหมือนกับ ละครเหมือนลิเกอะไรพวกนี้ ในคัมภีร์ทางพุทธศาสนาบอกว่าเขาบอกว่า เมื่อถึงบทคราวที่จะหัวเราะนะชนทั้งปวงก็หัวเราะ เมื่อถึงบทที่ตัวละครร้องไห้ คนที่ดูชนทั้งปวงก็ร้องไห้ แต่ว่าอุปติสสะกับโกริตะนี่สองคน เพื่อนกันนี่ จอดรถใกล้ๆกัน บอกว่า ไม่เห็นจะน่า ไม่เห็นจะน่ายินดีอะไรเลย เกิดมาแล้วก็ต้องมาหัวเราะ เกิดมาแล้วก็ต้องมาร้องไห้ ซ้ำหมุนวนไปอย่างนี้นะ ไม่เป็นเรื่องที่ น่าสนุกอะไรเลยการเกิดมานะ มองหน้ากันแล้วก็ ไปบวชดีกว่า ออกไปบวชดีกว่า นี่บวชตั้งแต่ยัง ยังหนุ่ม แล้วก็ไม่ได้ยังไม่ได้เจอความ ทุกข์หนักหนาสาหัสอะไรในชีวิตหรอกแต่เพียงแต่ คิดได้ คิดได้ว่าเออ น่าจะไปบวชดีกว่า แต่ถ้าจะว่าไปแล้วถ้าไปศึกษาคัมภีร์ในพุทธศาสนาลึกๆแล้วก็จะบอกว่า ก็ต้องใช้คำว่าวาสนาบารมีของแต่ละคนไม่เท่ากัน แล้วก็อาจจะถึงคราวที่เรียกว่าวาสนาบารมีบารมีเต็มพอดี เห็น ละครตรงนั้นที่เขาส่อสะท้อนออกมาแล้วก็เลย ใจก็เลยเบื่อหน่ายคลายความยินดีในโลกนะ ก็เรียกบารมีเต็มพอดี ทำไมบารมีเต็มล่ะเพราะว่า ในอดีตกาลก็เคยแล้วเคย เห็นอ่ะเคยเห็นพระรูปหนึ่งถวายอุปถากพระพุทธเจ้าแล้วก็สอบถามคนอื่นว่าพระรูปนี้เป็นใครนะก็เลยทราบว่าองค์นี้เนี่ยเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้ายองค์นี้เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา ก็ตั้งปณิธานว่าถ้ายังไม่บรรลุรู้ธรรมเห็นธรรมก็ปรารถนาจะเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้ายพระอัครสาวกเบื้องขวาบ้าง พอหลังจากภพชาตินั้นก็วนเวียนในวัฏฏะสงสารเป็นอันมากแล้วก็ยังบำเพ็ญบุญกุศลคุณงามความดีอยู่จิตก็ยังปรารถนาที่จะเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาอยู่ก็สร้างสมคุณงามความดีจนชาติสุดท้ายนั่นแหละเห็นเขาแสดงละครแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันน่าเบื่อเมื่อถึงคราวที่ชนเมื่อถึงคราวที่ตัวละครแสดงให้หัวเราะชนทั้งหลายก็หัวเราะเมื่อถึงคราวที่ตัวละครแสดงให้คนเขาร้องไห้ชนทั้งหลายก็ร้องไห้ก็เลยพากันออกบวชออกบวชในสมัยนั้นก็ยังไม่ได้เจอพระพุทธเจ้าก็ไปอยู่ตามสำนักต่างๆสำนักต่างๆในในสมัยพุทธกาลก็มีมีเจ้าสำนักต่างๆมากมายก็เห็นว่าเอที่เขาสอนเนี่ยมันใช่เป็นความพ้นทุกข์หรือก็ยังไม่ใช่ความพ้นทุกข์ละมั้งนะก็เลยแยกย้ายกันไปแยกย้ายกันไปคนหนึ่งไปทิศเหนือคนหนึ่งไปทิศใต้อย่างนี้นะคนละทิศคนละทางไปหาครูบาอาจารย์จนไปเจอหนึ่งในสองคนนั้นก็จนไปเจอพระอัสสชิบิณฑบาตอยู่พระอัสสชิก็คือพระพระปัญจวัคคีย์รูปสุดท้ายรูปที่ห้าใช่ไหมพระปัญจวัคคีย์มีพระอันมีพระอัญญาโกฏัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะแล้วก็องค์สุดท้ายพระอัสสชิพระอัสสชิก็บิณฑบาตอยู่อุปติสสะก็เห็นอากัปกิริยาที่สำรวมก็รอให้พระอัสสชิบิณฑบาตเสร็จซะก่อนไม่เข้าไปขัดจังหวะตอนที่ท่านกำลังบิณฑบาตอยู่พระท่านสำรวมแล้วเมื่อพระอัสสชิมานั่งที่ชายคบไม้แล้วก็ไปกราบท่านกิริยาอาการท่านผ่องใสท่านเป็นลูกศิษย์ของใครแล้วอาจารย์ท่านสอนอะไรท่านบ้างพระอัสสชิก็บอกกล่าวเป็นคาถาเยธัมมาเหตุปัปภวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโน พระมหาสมณะมีปกติกล่าวแบบนี้ ว่าสิ่งใด เกิดขึ้นแต่เหตุ ธรรมทั้งปวงเกิดขึ้นแต่เหตุ แล้วก็ตรัสไปถึงความดับไปของเหตุนั้น พระมหาสมณะมี ปกติ ตรัสแบบนี้ อุปติสสะก็ ฟังธรรมแล้วก็ เลย รู้ธรรมเห็นธรรม รู้ธรรมเห็นธรรมอย่างนี้ก็เรียกว่า รู้ธรรมเห็นธรรมอย่างนี้ก็เรียกว่าได้เป็น พระโสดาบันจากคำพูดแค่ประโยคเท่านี้แหละ ประโยคแค่ว่าแค่สี่สี่สี่วรรคหรือสี่บรรทัด คาถานี้ก็เลยเป็นคาถาที่ เป็นที่นิยมในยุคหนึ่งโดยเฉพาะสมัยยุคทวารวดีในในเมืองไทย จะมีบทจารึกนี้อยู่เสมอเยธัมมาบางทีเขียนว่าเยธัมมาเฉยๆ แต่ก็ย่อมาจากนี่แหละเยธัมมาเหตุปัปภวาเตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโนธรรมเราได้เกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นและความดับไปแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะมีปกติ ตรัสอย่างนี้ อุปติสสะก็ได้รู้ธรรมเห็นธรรมขึ้นมาก็รู้สึกว่า ได้เจอหนทางแล้วนะ ก็สอบถามทั้งปวงแล้วก็เลยไปกลับไปสำนัก แล้วก็ไปบอกเพื่อน บอกเพื่อนว่าเจอผู้ที่ชี้หนทางได้แล้ว แล้วก็ไปลาอาจารย์ อาจารย์ก็บอกว่า ถามว่า คนในโลกนี้คนโง่หรือคนฉลาดมีปริมาณมากกว่ากัน ท่านก็บอกท่านสององค์นั้นท่านก็บอกว่าคนโง่มีมากกว่า คนฉลาดมีน้อย คนโง่มีปริมาณเท่ากับขนโคคนฉลาดมีปริมาณเท่ากับเขาโค วัวตัวหนึ่งมันมีเขาแค่สองเขาแต่มันมีขนหลายขนมาก อ่าถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้ว ท่านทั้งสองจงไปอยู่กับพระโคดมเถิด เราจะอยู่กับ คนโง่เองพวกเธอไปอยู่กับคนฉลาดเถิด นี่คือทิฏฐิ ของ ของอาจารย์ ทิฏฐิของอาจารย์ ก็อุปติสสะโกริตะก็เลยเข้าไปสำนักของ พระพระพุทธเจ้านะ ภายหลังก็ปฏิบัติธรรม แล้วก็รู้ธรรมเห็นธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วก็เป็นพระอรหันต์ประเภท เอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าผู้อื่น เป็นผู้เลิศกว่าผู้อื่นด้าน มีฤทธิ์แล้วก็เป็นผู้เลิศกว่าผู้อื่นด้าน มีปัญญา พระพุทธองค์ก็ทรงสรรเสริญให้เป็น พระธรรมเสนาบดีสารีบุตร อันนี้ก็เป็นข้อคิดว่า ผู้ที่สนใจในธรรมเนี่ยที่ยกมาเป็นเบื้องต้นว่า ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้สนใจในธรรมนะเป็นผู้เจริญ คือสนใจในธรรมะเนี่ยตั้งแต่ ยังอายุยังไม่เยอะ ไม่จำเป็นจะต้องรอ ว่าใกล้จะเสียชีวิตก่อนแล้วถึงค่อยสนใจธรรมะ หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องรอแก่ชราก่อนหรือไม่จำเป็นต้องรอที่มีความทุกข์ใจก่อน บางครั้งคนเราก็ สนใจธรรมะในขณะที่ยังไม่ได้ทุกข์อะไรมากนะ แต่เห็นว่าโลกนี้มันเป็นทุกข์โลกนี้เกิดมาก็ต้องมา หัวเราะมาร้องไห้อยู่ซ้ำวนอยู่อย่างนี้ ไม่รู้จักจบจากสิ้นสักทีหนึ่งก็รู้สึกว่า เป็นทุกข์ เมื่อสนใจอย่างนี้ก็เลย ออกบวช ก็เลยออกบวช เหมือนกับที่ตั้งไว้เบื้องต้นว่าธรรมกาโมภวะภวังโหติ ผู้สนใจในธรรมนะเป็นผู้เจริญ คำว่าเจริญนี้คือความเจริญทางด้านจิตใจ แต่เราก็อย่าไปคิดว่าความเจริญทางด้านจิตใจเนี่ยมันสร้าง ความเจริญทางด้านวัตถุไม่ได้ มันก็ มีส่วนบางส่วนที่ สนับสนุนกัน บางคนมีความเจริญทางด้านวัตถุแต่ว่า ไม่มีความเจริญทางด้านศีลธรรมทางด้านจิตใจก็ ไม่สามารถ ครอบครองวัตถุนั้นได้หรือว่าแม้กระทั่งมีวัตถุนั้นอยู่ แต่ก็เป็นการเข้าครอบครองที่เร่าร้อน แต่ถ้าผู้ที่มีความเจริญทางด้านธรรมะเจริญทางด้านจิตใจ เจริญทางด้านคุณธรรมแล้วเนี่ย ประการหนึ่งคือแม้นครอบครองวัตถุเนี่ย ก็ไม่ได้มีความเร่าร้อนไม่มีความ ไม่มีความโลภจนเกินควร จนทำให้จิตใจเร่าร้อนหรือใช้ วัตถุนั้นๆไปในทางอามิสไปในทาง ที่ชั่วเนี่ยไปในทางอกุศล แล้วก็ไม่ได้มีความโลภโมโทสันไป ดังนั้นเวลาเราจะเปรียบเทียบ คนเราในโลกนี้เนี่ย บางทีเดี๋ยวนี้เขาก็เปรียบเทียบกันว่าใครมีวัตถุ มากกว่ากันเป็นดัชนีชี้วัด มันก็เป็นเครื่องชี้วัดที่คนอื่นน่ะชี้วัดให้กับเราได้ ว่าใครรวยที่สุดในโลกใครรวยที่สุดในประเทศไทย แต่ว่าอันนั้นก็ ก็ดีแล้วถ้าเกิดว่าได้มาโดยบริสุทธิ์ยุติธรรม เอ่อมันจะยุคไหนสมัยไหนมันก็ย่อมมีทั้งนั้นแหละคนที่มี คนที่มีทรัพย์มากกว่าคนอื่น ในหมู่บ้านนะก็มีใครรวยที่สุดในหมู่บ้าน ในจังหวัดในประเทศอะไร แต่ว่าเครื่องชี้วัดที่ คนอื่นชี้วัดให้เราไม่ได้นะก็คือ คือความสงบ ในจิตใจความสุขในจิตใจ วันก่อนบริษัท ปิโตรเลียมแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองเนี่ยมา ถวายเทียนพรรษานะ อาตมาให้ได้ให้ข้อคิดว่า ลวดลายที่สลักบน บนเทียนเนี่ย มันทำให้เทียนเนี่ยมันมีมูลค่าต่างกัน คนก็ซื้อเทียนมาในราคาที่ต่างกัน แต่ความสำคัญของเทียนน่ะมันอยู่ที่เปลวเทียน แต่ว่าคนไม่ค่อยได้นึกถึง ฉันใดก็ฉันนั้นน่ะ สิ่งที่มันเป็นองค์ประกอบข้างนอกของชีวิตอ่ะ สิ่งที่คนเห็นคนอื่นเขาประเมินเราได้ ใครรวยกว่ากัน คนนี้รวยกว่าคนนี้ คนนี้มีรถยนต์แพงกว่าคนนี้ คนนี้ใส่เสื้อใส่ ของประดับแพงกว่าคนนี้ หรือแม้กระทั่งความสูงต่ำดำขาวคนนี้ หน้าตาดีกว่าคนนี้ คนนี้สวย คนนี้หล่อกว่า แล้วแต่คนอื่นเขาจะประเมิน แต่ว่าสิ่งที่เป็นคุณธรรมภายในเนี่ย เราต้องประเมินเอง แม้ในที่ทำงานเนี่ยเขามีค่าการทำงานเรียกว่า เค พี ไอ Key Performance Index ดัชนีชี้วัดความสำเร็จทางการทำงาน มันก็เป็นเรื่องที่คนอื่นน่ะประเมินให้เรา คนอื่นประเมินให้เราซึ่งก็ประเมินถูกประเมินผิด มีอคติกับกันบ้างก็ให้งาน มากงานน้อย ค่างานก็สูงก็ต่ำ ก็แล้วแต่คนอื่นก็จะประเมิน แต่ก็ได้นำเสนอกับเขาไปว่า น่าจะมี เค อี ไอ นะ Key เอ่อ Ethic Index ดัชนีชี้วัดคุณธรรม ในจิตใจบ้างนะ ซึ่งไม่มีใครจะประเมินให้กับกันได้ นอกจาก ตัวเรานะ ประเมินให้กับตัวเราเอง บางที ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเราปฏิบัติธรรมนี่ เราไหว้ตัวเองได้ไหม จะรู้ว่าเราเป็นคนดีหรือคนไม่ดี เราลองประเมินตัวเอง เรากล้าไหว้ตัวเองหรือเปล่า เราไหว้ตัวเองได้ไหม นี่ถ้ามองไปแล้วก็รู้สึกว่าแหม มันมีอะไรเยอะแยะมากมายเลย ก็ เรียกว่าต้องแก้ไข แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะต้องไป จิตตกมากมายนะ แต่ต้องเข้าใจว่าคน คนดีเนี่ยไม่ใช่ว่าคนที่ไม่เคยทำผิดอะไรเลยนะ ผมไม่ใช่ว่ามองย้อนกลับไปตัวเองแล้วโอ้โหมีผิดพลาดเยอะแยะ ทำผิดศีลผิดอะไรเยอะแยะ ไม่ใช่ว่าคนดีนี่คือคนที่ไม่ทำผิดอะไรเลยนะ คนดีคือคนที่ทำผิดแล้วแก้ไข อันนั้นน่ะคือคนดีนะ แต่ว่าพอปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย พอแก้ไขให้พร้อมแล้ว รู้สึกว่าแม่กว่าจะแก้ไขได้มัน หืดขึ้นคอเหมือนกันนะ มัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ การที่จะฝืน อำนาจของกิเลสต่างๆ จนเราก็พึงพอใจ ในการกระทำของเราในกายวาจาใจของเรา ก็รู้สึกว่า หืดขึ้นคอเหมือนกัน แต่ก็จะได้มองเห็นว่า เออ มันไม่สนุกหรอก กิเลสในโลกนี้มันไม่สนุกหรอก ความทุกข์ในโลกนี้ มันไม่สนุกหรอก ยิ่งเห็นโทษเห็นภัยเข้าไปอีก ยิ่งอยากจะออกจาก กองฟืนกองไฟนั่นไปอีกนะ มันเหมือนกับทุกคราวที่ เอ่อ มันเหมือนเวลาเรามองเห็นความผิดพลาดของตัวเรา แล้วเราก็แก้ไม่ได้สักที มันเหมือนทุกคราวที่ทำผิด มันเหมือนกับว่าโลกนี้หรือกิเลสมัน มันล่อให้เราต้องไปทำซ้ำทำซ้ำอยู่อย่างนั้น แต่ถ้ามันละได้เลิกได้ก็รู้สึกว่า เออ มันโล่งสักทีหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้มองว่าที่ ทำไปตามหน้ากิเลสมันเป็นสุขเลยนะ มันเป็นทุกข์ทั้งนั้นแหละ มองอย่างนี้แล้วเห็นความสลดสังเวชใน ในตัวเอง แล้วก็ความสลดสังเวชในโลกนี้ แล้วก็โทษภัยที่กิเลสมันหลอกล่อหมุนวน หมุนวนอยู่อย่างนั้น เหมือน หนูตะเภาที่เขาเอาใส่ไว้ในกรงที่มัน วิ่งแล้วก็หมุนวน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 ไปอย่างนั้น ผู้ ใคร่ธรรมเป็นผู้เจริญธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใคร่ธรรมเป็นผู้เจริญ อันนี้ก็ต้องพินิจพิจารณาว่าธรรมะที่พุทธเจ้าทรงสอนนะ ก็อยู่ในหลักของ ศีลสมาธิปัญญาเนาะ หรือว่าถ้าเกิดว่าในส่วนของบุญนี่ก็เรียกว่าทานศีลภาวนา ก็ ต้องพัฒนาตัวเองไปถึงจุดที่สูงขึ้นไปอีก ถ้าเรายังอยู่ในส่วนที่ เอ่อเป็นทำบุญทำกุศลเนี่ย มันก็ดีอยู่นะ แต่ว่า ต้องเพิ่มพูนไปในส่วนของการภาวนา ถึงจะลงลึกไปในจิตใจ เมื่อวานนี้มีโยมมาถวายพระพุทธรูปเหมือนกัน เขาสร้างพระพุทธรูป ถวายทั่วประเทศ เก้าสิบเก้า องค์นะ นะ อาตมาก็อนุโมทนานะ แต่ แต่ว่าอาตมาพิจารณาเป็นธรรมะนะ ว่า พิจารณาเป็นธรรมะสอนตัวเองนะ ว่าการที่คนเนี่ย มีจิตกุศลอยากจะทำประโยชน์ให้กับโลกนี้เนี่ยดีมากนะ ไม่ใช่ไม่ดี ทำอะไรที่เป็นบุญเป็นกุศล แล้วก็ทำให้กับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับ เอ่อ เพื่อนร่วมโลกเนี่ยดีมากนะ ไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ ถ้าทุกคน จะ ถวายพระพุทธรูป คนละ เก้าสิบเก้า องค์ทั่วประเทศทุกคนนะ แล้ววัดแต่ละวัดนี้ จะเอาพระพุทธรูปที่ไหนไปตั้งที่ไหนนะ คงจะเต็มวัดนะ บางทีเราเห็น เต็มวัดเยอะๆ บางวัด โอ้โห สร้างไว้ทุกที่เลย กำพงกำแพงอะไร ตั้งไว้หมดเยอะแยะมากมาย บางทีก็ เออ หมดพื้นที่เหมือนกัน ถ้าสมมุติเรามีที่สัก ห้าไร่สิบไร่นี้ เราอาตมาเคยคิดนะ ถ้ามีพื้นที่ห้าไร่สิบไร่นี้ เราสร้างพระพุทธรูป องค์ใหญ่ๆเต็มหมดห้าไร่สิบไร่นี้ แล้วจะเอาที่ไหนให้พระเดินจงกรม เอาที่ไหนไว้ให้โยมนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมภาวนานะ แต่ก็ดีว่าคน ตั้งใจดีปรารถนาดีอันนี้ดีนะ แต่นี่แหละที่บอกว่าต้องต่อยอดขึ้นไปอีก ทำทานแล้วต้องมันก็เป็นของภายนอกแล้วก็ต้องรักษาศีล มันจะได้เป็นสมบัติภายในภาวนายิ่งเป็นสมบัติภายในใหญ่เลยท่านเรียกว่า อริยทรัพย์ แต่ว่าไอ้ ไอ้ความดีภายนอกเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าไม่ทำเลยนะ ความดีภายนอกเนี่ยเป็นเครื่องส่งเสริม ศรัทธานะ เช่นเขาถวายพุทธรูปหรือว่า เราจะหล่อพุทธรูปวันที่ยี่สิบสิงหาเนี่ย ก็เป็นเครื่องส่งเสริมศรัทธา อาตมาภาพนี่สมัยเด็กๆนี่ ก็เข้าวัดก็ฟังเทศน์ฟังอะไรบ้างนะ แต่ว่ารู้สึกว่าเวลาเขามีงานหล่อพระอะไรก็รู้สึกว่าเออมันดีนะ มันได้ได้สร้างพุทธรูปนะก็มีความสุขนะ แต่เด็กๆน้อยๆนี่ จะให้เรานั่งสมาธิเราก็นั่งนะเขาพาไปถือศีลที่วัดนะ แต่ก็ง่วงซะเยอะนะสับประงกนะง่วงซะเยอะ เนี่ยบางทีแม่ชีก็ขำเหมือนกันนะนั่งสับประงกนะ เด็กน้อยๆนะ แต่นั่นแหละมันก็ เป็นเครื่องที่มันก็เกื้อกูลกันมาทั้ง บุญภายนอกแล้วก็บุญภายใน สำคัญว่าคนเราเนี่ยบางทีไปขวนขวายทำแต่บุญภายนอก ไม่ทำบุญภายใน บุญภายนอกที่ทำดีแล้วแต่ว่าทำเพื่อเกื้อกูลบุญภายใน พอทำบุญภายในแล้ว เจอของดีแล้วเห็นแล้วว่าทำแบบนี้จิตมันดีกว่า ตอนหลังก็วางวางไอ้บุญภายนอกได้นะ แต่ว่าถ้ายังทำหาบุญภายในไม่ได้ก็อ่ะทำบุญภายนอกก่อนก็ดีกว่าดีกว่าเอาเวลาไปทำ บาปกรรมไปทำชั่วทำอะไรนะ แต่สำคัญคือมัวแต่ ทำบุญภายนอกไม่ทำบุญภายในนี่ก็จะลำบาก เหมือนหลวงปู่มั่นบอกว่า คนหลง ในทาง แก้ยากกว่าคนหลงนอกทาง เราฟังแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหหลวงปู่ท่านนี่ ล้ำลึกมากนะ คนหลงในทางแก้ยากกว่าคนหลงนอกทาง นะ ถ้าเกิดเราไปบอกคน ถ้าเราไปบอกคนที่ กินเหล้าหรือคือทำผิดศีลนะคอร์รัปชันอะไรก็แล้วแต่นะบอกว่าทำแบบนี้ไม่ดีนะ เออเขารู้เลย บางอย่างมันผิดกฎหมายก็รู้บางอย่างไม่ผิดกฎหมายแต่รู้สึกว่าทำให้คนรอบข้างคนในครอบครัวเดือดร้อนก็อารู้ บอก อันนี้ทำนี้ไม่ดีเนี่ยหลงนอกทางแก้ง่าย หลงในทางแก้ยากมันยังไงหลงในทางแก้ยาก ก็ หลายอย่าง เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวไปกระทบ หลาย หลายคนหลายหลายฝ่ายหลายหลายวัดอะไรอย่างนี้เราก็ลองพินิจพิจารณาดู อะไรที่มันเป็นหลงในทางอะไรไปเป็นหลงนอกทาง แต่ว่าจริงๆแล้วธรรมะของครูบาอาจารย์มณีท่านพูดนิดเดียว เราเข้าใจ ไปโดยตลอดเป็นคำที่คมมากนะ สมัยก่อนเป็นพระน้อยๆนี่ไปจัดหนังสือในห้องสมุดนี่ หนังสืองานศพหลวงพ่อพุทธานิโยปกหลังเขียนว่า มาคนเดียวไปคนเดียว เนี่ย หกพยางค์เองนะมาคนเดียวไปคนเดียว แต่เรารู้สึกว่าโห มันแจ่มแจ้งชัดเจนซะยิ่งกระไรนะ เออคนทั่วไปไม่เคยคิดเลยเราเองก็ไม่เคยคิดเลย เราอยู่กับคนอื่นมาทุกวันจนเราลืมไปเลย ว่า ตอนเรามาเรามาคนเดียว แล้วเดี๋ยวตอนเราไป เออ เราก็จะไปคนเดียวนั่นแหละ ก็คงจะเหมือนกับ คงจะคล้ายๆนะไม่เหมือนคงจะคล้ายๆกับ พระอัสสชิ ที่บอกกับ อุปติสสะนะซึ่งภายหลังก็เป็นพระสารีบุตรนะ เยธัมมาเหตุปัปภวา เตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโน ในยุคตะวันอวดีเขาก็บอกว่าเป็น คาถาหัวใจเลยนะ เป็นคาถาสำคัญ คือเหมือนกับว่า ในคาถาเนี้ยเห็นถึงความ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แล้วก็เป็นคาถาที่พระสงฆ์ พูด ถึงพระธรรมแล้วก็อ้างถึงพระพุทธเจ้า ในคาถานี้มีทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อันนี้อาตมาวิเคราะห์เองนะในคาถานี้มีทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็มีทั้ง ไตรลักษณ์อยู่ในนั้นด้วยความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แล้วก็เป็นคาถาที่พระสงฆ์แสดงให้กับ อุบาสกฟังแล้วอุบาสกก็รู้ธรรมเห็นธรรมขึ้นมา ก็เลยเป็นคาถาที่รู้สึกว่า คนในยุคก่อนเขาก็มีความ ศรัทธา แต่ในสมัยหลังนี่หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าเออ ถ้าจะรวม เอ่อถ้าจะรวมธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย เอ่อลงมาแล้วเนี่ยเป็นหนึ่งประโยคเนี่ย ในในพระไตรปิฎกบอกว่าถ้าจะรวมธรรมะของพระพุทธเจ้าลงมาแล้วหนึ่งประโยคก็รวมอยู่ที่ทับสัพเพธัมมานาลัง อภินิเวสยะสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เป็นประโยคที่สั้นมากนะหนึ่งประโยคนะ สั้นกว่าคาถาพระอัสสชิที่เป็นสี่ประโยคอีกอันนี้หนึ่งประโยคแต่ว่ารวมใจความทั้งหมดในพระไตรปิฎก อยู่ในอันนี้ ถ้าผู้ที่สนใจธรรมะผู้ที่ใคร่ธรรมะ ได้ฟัง ก็คงจะมีความเบิกบานใจ มีความเจริญทางด้านจิตใจ ว่าเออ มันใช่หนอ มันจริงหนอ มันเป็นตามนั้นหนอ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ย ความเบิกบาน ความเข้าใจธรรมะ หรือจะสูงสุดเป็นความรู้ธรรมเห็นธรรมเนี่ย มันต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะนะ เราอาจ เราอาจจะคิดว่าคำว่าใช้เวลานี่ อย่าไปคิดว่ามันต้องทั้งชีวิตแล้วไปรู้ตอนแก่ ไม่ใช่ บางทีก็ใช้เวลามาแล้วในภพชาติอันเป็นอดีต ในอดีตชาติอาจเคยบ่มเพาะบารมีมาแล้ว บางทีก็มาเบื่อหน่าย หรือว่ามาเข้าใจธรรมะในตอนหนุ่มๆก็มี นี่ก็ภพชาติที่ว่าใช้มาแล้วนะ มาเป็นผู้เจริญงอกงามในชาติปัจจุบันก็มีนะ อ่ะวันนี้ญาติโยมมาทำบุญก็ขออนุมาอนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญ วันนี้ฝากพุทธศาสนสุภาษิตบทนี้นะ ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้สนใจในธรรมเป็นผู้เจริญ ก็ให้พวกเราสนใจในธรรมทุกๆวัน ทุกๆวินาที ไม่ได้เฉพาะสนใจเฉพาะตอนที่มาวัด สนใจทุกๆเวลาทุกๆวินาที เราก็จะได้เป็นผู้เจริญในทุกเวลาทุกๆวินาทีด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ เจริญพร